วันนี้พามาเที่ยวงานมลายูเดย์นะคะ จัดที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา จัดโดยเทศบาลนครยะลา กับสถานกงสุลมาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาและสถานกงสุลอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลานะคะ เป็นนิทรรศการ วัฒนธรรมประเพณีของ ประชาชนในประเทศบนคาบสมุทรมลายู ซึ่งคาบสมุทรมลายูประกอบด้วยประเทศไทยตอนล่าง มาเลเซีย บรูไนและก็อินโดนีเซียนะคะ อันนี้ขายเบอร์เกอร์นะคะ ส่วนนี้รวมร้านอาหารอร่อยจำนวนมากนะคะ ส่วนนี้จะขายกาแฟ กับที่พักนะคะ อันนี้จะเป็นการผลงานจิตรกรรมนะคะ แล้วก็มาพิมพ์ ผ้าออกมาเป็น ทั้งเสื้อผ้านะคะ ผ้าโพกผมกระเป๋าอะไรนี้ โดยมาจากจิตรกรรมผลงานจิตรกรรมของอาจารย์ ด็อกเตอร์นะคะ นิโคเลสระดันระเด่นอามัดท่านเป็นจิตรกรเอกของเมืองยะลานะคะ บูธนี้เดี๋ยวต้องรอตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวค่อยแวะมาดูอีกรอบนึง อันนี้กริดของที่ไหนคะ ทำไมปีนี้มาน้อยอะ อ๋อ อันนี้มีขายทำเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ อำเภอรามันจังหวัดยะลาเป็นแหล่งทำกริดมีชื่อของจังหวัดยะลานะคะ ซุ้มนี้จะเป็นนิทรรศการการละเล่นพื้นถิ่นมลายู ก็เป็นการละเล่นพื้นถิ่นทางใต้ด้วยนะคะ ใต้ล่าง เพราะตอนเด็กๆก็คือเล่นอย่างเงี้ยหมากหลุม รู้สึกทางภาคภาคกลางอะไรก็เล่นนะคะหมากหลุมไม่ใช่ว่าเฉพาะทางใต้เรา อาจจะเป็นการ การที่มีผู้คนเดินทาง ไม่ว่าจะทางการทูต การย้ายถิ่นฐาน การค้าทำให้วัฒนธรรมประเพณีก็สืบทอดมาได้ เห็นว่าที่อยุธยาก็
เดินเดินไม่ได้มันเดิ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 นชนกัน เออเดินชนกันเออใช่เดินช่องของมันเลยเออ
กลางคืนจะมีคนมาเล่นกันเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบนะคะ เด็กกับผู้ใหญ่ใครจะชนะคะ <laughs> ใครจะชนะใครจะแพ้ สั่งไซส์พิเศษสั่งไซส์พิเศษวันหลังจีน่า บูธนิทรรศการของสถานกงสุลอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลานะคะ ใช่ สาวอินเดียสาวอินโดหน้าตาคมขำสวยงามนะคะ ขนมไทยบ้านเรานะคะ เพราะว่าคนอินโดนีเซียย้ายถิ่นฐานมาอยู่ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเยอะมากนะคะ ปัจจุบันนี้นักเรียนทางภาคใต้ตอนล่างก็ไปเรียนต่อที่ประเทศอินโดนีเซียมากเช่นกันนะคะ ไปเรียนต่อตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ แล้วทางประเทศอินโดนีเซียมหาวิทยาลัยทางอินโดนีเซียก็ให้ ทุนเรียนฟรีด้วยนะคะ ไม่แพงนะคะตัวนี้ห้าร้อย สวยนะคะเนี่ย ใช่ ตรงนี้ขายกระเป๋า Hermès กระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะกระเป๋ายิ้ม บ๊ายบาย ทุกคนสมัย nice มากนะคะ บูธของสถานกงสุลอินโดนีเซียนะคะ จะเรียงแถวกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบูธของสถานกงสุลมาเลเซียประจำจังหวัดสงขลานะคะ
Cantik pada satu satu struktur dan satu uh, keindahan di mereka bentuk lah supaya generasi yang akan datang ni mereka dapat melihat uh, rumah-rumah yang ada di Kedah ni sentiasa uh, dipelihara dan juga dipantau oleh anak sejarah.
เขามีการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียด้วยนะคะ มีคนซื้อทัวร์ ดาดาบีนี่เป็นแบรนด์อาหารชื่อดังของมาเลเซียเขานะคะ นิทรรศการดาราศาสตร์นะคะมาจัดทุกปีเลยนะคะ กับยิงปืนเล่นกอล์ฟนะคะ ก็มีอาหารอร่อยมาร่วมงานกันเยอะแยะเลยนะคะ แต่ละคนหิ้วกันเต็มสองมือเลยนะคะ ร้านอาหารนับร้อยร้านนะคะ
รวมไปถึง Coffee Park นะคะและอาหารฮาลาลของเราที่อร่อยมาก sedap สนุกสนุกอ่า
Baik, hadirin dan hadirat, saya tengok persembahan berikutnya sudah buat persiapan untuk menghiburkan kita semua. Seterusnya, yang mana persembahan pada ini merupakan kumpulan tradisional yang penting dalam acara budaya orang Melayu zaman dahulu sampai sekarang. Bagaimana keadaan, bagaimana persembahan?
และสวัสดีนะคะให้กับการแสดง Tari Putu Semangat ค่ะ
Silakan.